สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JellyHoro นะคะ วันนี้มากับ Pick a Card ในหัวข้อเขาชอบคุณจริงๆหรือแค่มาเล่นๆนะคะ มีไพ่ให้เลือก 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ถูกใจได้เลย ถ้าเกิดใครต้องใช้เวลาทำสมาธิแป๊บหนึ่งก็ให้กด pause คลิปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเลือกไพ่ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวกดที่เวลาที่จะปักไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ตามไปดูกันได้เลย โอเค คนกองที่ 1 ไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงนี้แหละนะ มาเรามาดูไพ่ของคนกองที่ 1 กันค่ะ โอเค เขาชอบคุณจริงหรือเปล่า จัดไพ่ก่อน โอเค <coughs> ถามว่าเขาชอบเราจริงไหม อ่ะ เบื้องต้นก่อนนะ คือจริง แต่ว่าจะต้องมีการรอคอยอะไรบางอย่างนิดหนึ่งนะคะ ต้องมีการเหมือนกับเรียนรู้กันไปอีกนิดนึง เพราะว่าคือเขาชอบเราจริงแหละ แต่ยังมีความไม่แน่ใจอยู่ในใจเขานะคะ ยังมีความไม่แน่ใจอยู่ในใจเขานะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฝั่งไหนนะคะ เพราะว่าเป็น general reading เนาะ มันยังไม่สามารถแบบฟันโชฟันเชะลงไปได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านดวงแบบภาพรวม ไม่เขาก็เรายังมีคนอื่นที่ยังคุยด้วยอยู่นะคะ เลยรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ต้องมีคู่แข่งที่ต้องมีอะไรกันนิดนึง เหมือนกับแบบว่าเหมือนมีไม่ได้มั่นใจเต็มร้อยว่าเนี่ยแหละคือคนของฉัน แต่ถามว่าชอบจริงไหม ชอบจริงนะคะ ชอบจริงไหม ชอบจริง อยากเรียนรู้จริงๆ อยากลองลุยดูจริงๆนะคะ อยากมอบหยิบยื่นความรักความรู้สึกดีๆให้จริงๆนะคะ ที่ไพ่ Oracle เนี่ยเขียนใบแรก Hope เนาะ ใบที่ 2 Wait for Winter ใบที่ 3 Focus on Love และ Relationship Pattern นะคะ ด้วยสิ่งที่เปิดมาทั้งหมดอะชอบกันจริงอะสรุปทีละประเด็นเนาะชอบกันจริงไหมชอบกันจริง ถามว่าสามารถเป็นแฟนกันเลยได้ไหมยังต้องรออยู่ยังต้องศึกษาเรียนรู้กันอยู่นะคะ ยังมีเรื่องที่ต้องเหมือนแบบทำความรู้จักกันเพิ่มเติม แล้วก็ยังมีลักษณะนิสัยบางอย่างที่แอบยังดูไม่เข้ากันนิดนึงนะจะต้องมีการปรับตัว จะต้องมีการปรับเข้าหาการคุยกันนะคะ และก็สำหรับบางคนน่ะ นี่เป็นความรักที่มีคู่แข่งนะคะ ถ้าเกิดว่าทั้งสองคนทั้งเขาทั้งเราคุยคนเดียวไม่ได้มีคนอื่นที่คุยอยู่ด้วยเลยอะ คู่แข่งของคุณอาจจะไม่ใช่อีกคนหนึ่งก็ได้ แต่อาจจะเป็นภารกิจที่ต้องรับผิดชอบในชีวิตของเขาคนนั้นนะคะ เป็นประมาณนี้สำหรับคนกองที่ 1 สิ่งที่ต้องทำคือให้คุยกันต่อไปเรียนรู้กันต่อไปนะคะ แล้วก็ พยายาม พูดไงดี พยายามดูว่าเรากับเขามีอะไรที่สามารถปรับให้มันดีขึ้นต่อกันได้นะคะ อะไรที่มันสามารถแบบทำลายความไม่แน่ใจหรือว่าสามารถเข้ามาแก้ไข สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ สิ่งที่เรากำลังเจออยู่ณตอนนี้นะคะ มีเรื่องที่ยังต้องแก้ไขอยู่แต่เป็นพื้นฐานที่ดีนะคะ ชอบกันจริงค่ะ โอเค กองที่ 1 ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ คนกองที่ 2 นะคะ คนกองที่ 2 เรามาดูไพ่กันว่าเขาชอบเราจริงเปล่า โอเค กองที่ 2 ไพ่ดีสลับไพ่ไม่ค่อยดีเนาะ อ่ะ เขาชอบเราจริงไหม เขามีความชื่นชอบให้เราจริง แต่มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ผูกพันลึกซึ้งนะคะ ตอนนี้ยังเป็นความหลงอยู่ นะ แล้วก็ หลายๆคนที่มาเลือกกองนี้นะคะ คนที่เราคุยอยู่ คนที่เรา ดูอยู่ว่าเขาชอบเราจริงไหมเนี่ย เขายังเปรียบเทียบเรากับคนเก่าอยู่ค่ะ นะ ยังมีการเปรียบเทียบเรากับคนเก่าอยู่ ยังรู้สึกว่าเรา ไม่ได้เหมือนกับดีเท่าคนที่เขาเคยคบ คือเราดีไหม เราดีมาก เราดีมากในหลายๆด้าน เขาชอบเรามาก เขารู้สึกว่าเรามีเสน่ห์มาก เขารู้สึกว่ามันโอเค มันติ๊กถูกหลายข้อมากเลย แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เขายังมีคนที่เขาปล่อยวางไม่ได้นะคะ เขายังมีคนที่เขาปล่อยวางไม่ได้นะ ยังคงเอามาเปรียบเทียบอยู่ มันเลยทำให้ความรู้สึกความผูกพันที่มันมากกว่าแบบ attraction มากกว่าแบบการรู้สึกถูกตาต้องใจอ่ะ มันยังไม่ได้พัฒนาไปมากกว่านั้น เพราะมันเหมือนยังติดหล่มตรงนี้อยู่ในใจนะคะ แต่ถามว่ามีความสนใจให้เราไหม มีความสนใจให้เราและยังปล่อยเราไปไม่ได้นะคะ และยังปล่อยเราไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์นี้สิ่งที่ต้องแก้อย่างหนึ่งเลยนะ คือ การ ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งจนอีกฝ่ายหนึ่งไม่เป็นตัวเองรู้สึกเหมือนว่าต้องฝืนนะคะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่ต้องฝืน อ่ะ มาดูไพ่ Oracle บ้าง มี Find Balance Divination Miracle and Blessing แล้วก็ Take a Chance on Love คือความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาได้นะคะ เพราะว่า มันไม่ได้เลวร้ายว่าแบบว่าเขาไม่ได้มีความสนใจให้เรา เขามาหลอกเราแต่แรกเลย เขามาแบบไม่จริงใจกับเราแต่แรกเลย คือมันไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นแค่ว่า มันเหมือนมันยังเคลียร์ไม่ได้ มันเหมือนมันยังเคลียร์ไม่จบ ไม่ได้หมายความว่ายังคุยอยู่ แค่เหมือนกับความรู้สึกอะ มันตัดออกไปยังไม่ได้ทั้งหมด นะคะ มันยังตัดออกไปไม่ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้คืออาจจะต้องเข้มแข็งอดทน แล้วก็ดูว่าเราชอบคนคนนี้แค่ไหน ถ้าเราชอบมากคุยต่อได้ แค่ต้องหา balance แค่ต้องหาตรงกลาง ไม่ให้เหมือนกับการคุยกัน การชอบกัน หรือการดูๆกันเนี่ย เราเป็นฝ่ายทุ่มเท เราเป็นฝ่ายที่ต้องการเขาอยู่ฝ่ายเดียว เราเป็นฝ่ายที่ต้องเอาชนะเขาอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ต้องหาตรงกลางตรงนี้นะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราเองก็เป็นคนที่มีคุณค่า เราเองก็เป็นคนที่สำคัญเหมือนกันในความสัมพันธ์นะ อย่ายอมจน เป็นความรู้สึกที่เรา ไม่เป็นตัวเอง เราต้องฝืนนะ โอเค ประมาณนี้ของคนกลุ่มที่2นะคะ ชอบจริงไหม ชอบจริง แต่ไม่ได้ลึกซึ้งเท่าไหร่นัก อ่ะ มาสำหรับคนกองที่3ค่ะ คนกองที่3 นี่คือไพ่ของคุณ เรามาดูกันเลยว่า เขาเนี่ยชอบคุณจริงไหม เปิดแค่นี้ตอบได้เลยว่าจริงจ้ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคนะ มีปัญหามีอุปสรรค อยู่บ้าง แต่โดยภาพรวมอะความรักครั้งเนี้ย ดูมาวินที่สุดเท่าที่เปิดมาเลยนะคะ ดูมาวินที่สุดเท่าที่เปิดมาเลย มีเกณฑ์ความที่จะสำเร็จ มีเกณฑ์ความมั่นคง มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาได้ มีความสนใจให้กัน มีความสบายๆให้กัน มีความหวัง มีความฝันว่านี่น่าจะเป็นความรักที่สมบูรณ์ นี่น่าจะเป็นความรักที่แข็งแรงนะคะ ไพ่ Oracle ขึ้นอะไรมาบ้าง ขึ้น Friendship Manifestation Spiritual Connection แล้วก็ Be Supportive นะคะ Be Supportive โอเค นี่คือกล่องที่ดีที่สุดของคลิปนี้ เขาชอบคุณจริงไหม เขาชอบคุณจริง เขาชอบคุณจริงแท้มากๆนะคะ อาจจะมีบางเรื่องที่ยังต้องปรับ อาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยที่ยังต้องปรับนะคะ อาจจะปรับ ให้มันไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไปนะ ความรักลองไปปรับในคู่เราว่า ความมั่นคงความรู้สึกที่เรามีอ่ะ มันอาจจะทำให้อีกคนรู้สึกอึดอัดหรือเปล่า หรือเรามีอะไรที่มันอึดอัดนิดๆหน่อยๆหรือเปล่า แต่นอกเหนือจากนั้น connection นี้ดีมาก มีความชื่นชอบให้กันอย่างแท้จริง อยากให้ความรักมันประสบความสำเร็จ มีความจริงจัง คิดไปถึงเนี่ยแต่งงานแล้วนะ อยาก offer ความรัก อยากเริ่มต้นความรู้สึกดีๆให้ อยากให้มันเป็นความรักที่จริงจัง จริงใจ เป็น legacy เป็นแบบ เป็นการสร้างครอบครัวด้วยกัน คือคิดไปไกลถึงขั้นนั้นแล้ว และยังมีความสบายๆแบบที่เป็น friendship มีความเป็นเพื่อนให้กัน มีความเป็น partner มีความเป็นคู่คิดให้กันนะคะ แล้วก็ไพ่ที่ขึ้น ไพ่ Oracle ที่ขึ้นมานะ เป็นคู่ที่สามารถ support กัน be supportive อะ ไม่ใช่ว่าเขา support เราได้อย่างเดียว เราก็ support เขาได้ มันเป็นความรักที่แบบให้เพิ่มแบบ ให้เพิ่มในการ support กัน support กันเยอะๆ แล้วความรัก connection ครั้งเนี้ยมันจะไปได้ดีไปได้ไกลมาก นะคะ แล้วก็เป็น spiritual connection อะเรา connect กันถึงในระดับแบบจิตวิญญาณ นะ มันไม่ใช่การคุยแค่ผิวเผิน มันไม่ใช่แค่ความผูกพันเพราะคุยกันมานาน มันไม่ใช่แค่ความรัก ความถูกใจ ความต้องตาต้องใจในรูปร่างหน้าตาหรืออะไร แต่ว่ามันเป็นแบบทุกๆอย่างที่มันรู้สึกว่ามัน connect กัน กองนี้ดีมาก มั่นใจได้เลยว่าเขาชอบคุณจริง นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ถ้ามันจะคุยกันไม่สำเร็จอะ ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมามันไม่จริง หรือมันไม่ดี มันดี มันเป็น connection ที่ดีมาก ต่อให้ไม่ได้เป็นแฟนกันนะ คนกองเนี่ย คิดว่ายังไงก็เป็นเพื่อนกันต่อไปแน่นอน เป็นคนที่จะอยู่ในชีวิตกันต่อไปแน่นอน แต่เนาะ ขอให้คุยแล้วประสบความสำเร็จก็จะดีที่สุด อะ กอง 3 นี่คือคำทำนายของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าคุณยังไม่ได้ sub นะคะ บ๊ายบาย